ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนข้อมูลแบบนี้นะครับ กลายมาเป็น report ที่ทำให้เราเห็น strategy หมดเลยว่าการทำธุรกิจสมัยนี้เนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันเป็นข้อมูลไปหมดเลย ไม่ว่าเราจะทำทั้งธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์นะก็ต้องเก็บข้อมูล แต่ประเด็นก็คือว่าเรามีข้อมูลแล้วเราเอามาใช้ยังไงล่ะ เรามาวิเคราะห์ข้อมูลได้ยังไง แล้วในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการใช้ AI อย่างเช่น Gemini หรือ ChatGPT เนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้กับเราอย่างเป็นระบบ แล้วก็สามารถที่จะมีความรู้เอาไปใช้ได้จริงนะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักวิเคราะห์ข้อมูลมืออาชีพเนี่ยเขาก็ใช้กัน เรามาดูวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ AI กันนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมเปิดตัวเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วเนาะ โดยข้อมูลที่ผมจะมาใช้ตรงนี้เนี่ย ผมจะใช้ข้อมูลของ Apple TV Plus นะ ก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เมื่อเข้ามาดูเนี่ยผมก็ไปโหลดจาก Crackle นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้ไปลองเล่นลองวิเคราะห์เนี่ย ก็สามารถจะคลิกปุ่มดาวน์โหลดนี้ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ไปลองดาวน์โหลดกันก็แล้วกัน ซึ่งกระบวนการที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าการทำ Data Mining หรือการทำเหมืองข้อมูลนะครับ ในกระบวนการของการทำ Data Mining เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า EDA นะ EDA ก็คืออันนี้เลยนะครับ EDA ไม่มีอะไรมาก คือย่อมาจาก Exploratory Data Analysis คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนำข้อมูลมาแล้วก็เหมือนกับว่าทำความเข้าใจเขาในเบื้องต้นนะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจข้อมูลแล้วเราก็จะรู้ Insight Insight ก็คือความรู้ที่มันซ่อนอยู่นะครับ ออกมาทำเป็น dashboard ออกมาทำเป็นกราฟเพื่อให้กับผู้บริหารหรือบอร์ด หรือกับตัวเราเองเนี่ยเพื่อเข้าใจสถานะของสินค้าและบริการและธุรกิจของเราได้ดีขึ้นก็ได้ เอาละเดี๋ยวเรามาลองใช้ AI กันนะครับสำหรับตัว AI ที่ผมชอบมากเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าน่าจะมีความฉลาดแล้วเก่งเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเลยเนี่ยก็คือ Claude นะเดี๋ยวผมจะเปิด Claude ให้ดูนะครับนี่ Claude ก็ของผมนี่ใช้เป็น Claude Desktop นะก็หน้าตาก็ประมาณนะครับเขาก็จะมีความเก่งพอสมควรเอาล่ะถ้าใครอยากจะใช้ Gemini ก็ได้เช่นกันนะครับก็เข้าไปที่ Gemini นะ .google.com นะครับก็จะวิเคราะห์ข้อมูลได้เช่นกัน แต่ผมก็แนะนำว่าถ้าใช้ตัว Pro เนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลควรจะต้องเลือกตัวที่เก่งที่สุด ก็คือตัว Gemini 2.5 Pro นะ แต่สำหรับใครที่ใช้ ChatGPT นะครับ ก็เลือก ChatGPT เวอร์ชัน5 ที่มี Thinking มีความสามารถในการคิดนั่นแหละ Thinking Mode เนี่ยอย่างน้อยขึ้นไปนะ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอ 3 ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ก็ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะใช้ Claude ก็แล้วกันนะสำหรับการแนะนำวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้ ในเบื้องต้นนะครับ หลังที่ผมดาวน์โหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเปิดข้อมูลผมให้ดูนะว่าข้อมูลเป็นประมาณไหนนี่ ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เปิด Excel ให้ดูเนาะก็จะมีเป็นมี ID มีชื่อหนังใช่ไหมมีทั้งเป็นหนังมีละครนะครับคำจำกัดความอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีคนดูไม่ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบคะแนนรีวิวอะ สิ่งที่ผมจะเปิดให้ดูตรงนี้เนี่ยก็ให้สังเกตก่อนนะครับว่าการจัดวางข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะมีวิธีการจัดวางแบบเฉพาะที่สามารถให้ AI อ่ะเขาวิเคราะห์ข้อมูลได้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ Excel โดยปกติที่เราทำกันใน Office นะครับ AI จะ analyze หรือวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดีนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมให้สังเกตก่อนเลยก็คือว่าถ้าเราต้องการที่จะเอาข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล จะต้องมีโครงสร้างเป็น tabular แบบนี้ คือมีข้อมูลเป็นตารางนะครับ เป็นตารางแบบนี้เลยนะ แล้วหัวด้านบนตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นหัวหัวข้อ ซึ่งในแต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นหัวที่มีชนิดคนละชนิดกัน ถ้ามี ID มี Title มีชนิด มี description เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคนละชนิดกันนะ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างแบบนี้คือสิ่งที่เราเห็นกันประจำประจำใน Excel ที่เราทำใน Office เนี่ย มีหัวเป็นตารางก็จริงอยู่ แต่เซลล์เซลล์2เซลล์3เซลล์4เนี่ย มันคือข้อมูลเซลล์เหมือนกันหมดครับ ดังนั้นเนี่ยแบบเนี้ยจะวิเคราะห์ข้อมูลได้ไม่ดีนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการ merge เซลล์อะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ถ้าเรา merge เนี่ย โอ้โห รับรองว่าระบบเนี่ยน่าจะวิเคราะห์ได้ไม่แม่นเลยนะครับ ดังนั้นการทำ Excel ให้เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นหัวใจหนึ่งสำคัญเรื่องเบื้องต้นเลย ถ้าจะให้ AI ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล จะต้องไม่มีการ merge เป็นรูปแบบตารางและหัวตารางเนี่ยจะต้องไม่เป็นข้อมูลชนิดเดียวกันสำหรับใครที่ใช้ Google Form Microsoft Form หรือใดๆอ่ะเขาก็จะมี format ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถใช้ได้ทันทีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Excel เองทำอะไรเองมาก่อน อาจจะใช้งานได้ไม่ดีต้องไปจัด format กันก่อนนะครับ หลังจากที่เราดู format ไฟล์เรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มมาใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเคยดูวิดีโอต่างๆ เมื่อในอดีตหรือว่าจากใครก็ตามมาก่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าโอ้โยนไฟล์เข้าไปแล้วบอกวิเคราะห์ข้อมูลให้หน่อยมันก็ออกข้อมูลมา แบบนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่ามันอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ ความแม่นยำอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเป็นกระบวนการที่ต้องเป็นคนที่จะเข้าไปช่วยไกด์เขา เพราะคนเราเนี่ยก็จะมีวิธีหรือมีการเข้าใจข้อมูลรวมถึงเป้าหมายที่ AI เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะ ดังนั้นเวลาวิเคราะห์ข้อมูลให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี จะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนเบื้องต้นตามที่ผมเล่าให้ฟังเนาะ อันที่หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องให้เขาเนี่ยช่วยสำรวจข้อมูลก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ต้องสำรวจข้อมูลก่อน ผมเนี่ยก็จะเอาไฟล์ที่ผมมีอยู่นะครับ ลากเข้ามาใส่ที่ AI ของเราได้เลยนะสำหรับในที่นี้ผมใช้ Claude เนาะ ก็ลากใส่ไฟล์ .csv เข้ามา จากนั้นนะครับ การที่เราที่จะสำรวจข้อมูลเนี่ย เราก็จะต้องใส่ prompt ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจข้อมูลลงไป ผมก็ใส่ prompt เข้าไปเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยคือนักวิเคราะห์ข้อมูล ก็ช่วยสำรวจข้อมูลเบื้องต้นด้วย descriptive analysis หน่อยนะ ก็เขียนเป็นแบบนี้แหละ descriptive analysis ก็ prompt อันนี้นะครับ ผมก็แจกฟรีนะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกันแล้วกันก็เข้าไปดูนะ โดยเว็บไซต์ที่ผมเข้าไปเอามาเนี่ยก็คือ Ultimate Prompt ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไป search หา prompt เนี่ยมีออกมาแบบหลายร้อย prompt ที่ผมรวบรวมเอาไว้ ก็ใช้ได้ฟรีนะ ก็เข้าไปลอง search ค้น prompt ที่สนุกสนุกสนุกแล้วไปใช้งานกันก็แล้วกันนะครับ จากนั้นผมก็จะกดส่งเข้าไปนะ พอพูดถึงคำว่า descriptive analysis เนี่ยมันจะเป็น keyword สำคัญที่จะทำให้ AI เนี่ยเขารู้ว่าเขาจะต้องวิเคราะห์ทางสถิติอย่างไร ถ้าแปลเป็นไทยก็นั่นแหละการวิเคราะห์เชิงพรรณนานั่นแหละนะครับ เขาก็จะคิดสักเล็กน้อยเนาะแล้วก็จะมาให้ผลลัพธ์ให้กับเรา เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่ง ระหว่างรอ Claude นะผมก็เปรียบเทียบ ChatGPT ให้ด้วยเลยนะครับ ก็ทำลักษณะเดียวกันเลย ChatGPT ปุ๊บ คุณคือนักวิเคราะห์ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นก็จะออกมานะ ระหว่างรอ Claude ทำงานก็ ChatGPT ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะให้ดูว่าเออทั้งหมดข้อมูลเนี่ยมีจำนวนแถวเท่านี้นะ มีข้อมูลเป็นแบบนั้นแบบนี้ มีทั้ง movie และมีโชว์ปีที่ออกฉายเนี่ยประมาณนี้นะ มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ rate อายุเท่าไหร่ การทำแบบนี้เราจะได้เห็นภาพรวมของข้อมูลของเรานะครับ งั้นเราก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่า อ๋อโอเค ข้อมูลเรามีประมาณนี้นะ มีผู้ผลิตทั้งหมด 26 ประเทศอะไรก็ว่าไป ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเอามาทำเป็นกราฟแบบข้อมูลพรรณนา ข้อมูลแนว demographic อะไรพวกนี้เบื้องต้นได้นะครับ เช่น อายุเฉลี่ยเท่าไหร่ มีคนเข้ามาตอบคำถามกี่คนอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ได้เห็นภาพรวมของข้อมูลทั้งหมด แต่ในที่นี้ผมยังไม่ออกมาทำเป็นกราฟนะครับ เพราะว่าผมอยากจะวิเคราะห์ให้เสร็จก่อน เพราะสิ่งที่ทุกคนทำพลาดมากๆเลยก็คือ ลืมไปอย่างขั้นตอนหนึ่งว่าข้อมูลที่จะมาวิเคราะห์นั้น จะต้องเป็นข้อมูลที่มีความสะอาดก่อน ถ้าข้อมูลไม่สะอาดเนี่ย ถ้าเราทำต่อไปทำแบบกราฟทำเกลิฟออกไปนะ รับรองว่าผิดแน่นอนนะครับ แล้วก็ผู้บริหารหรือแม้กระทั่งเราเองเนี่ย ก็อาจจะตัดสินใจผิดเพราะข้อมูลเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นนะ ดังนั้นเราต้องตรวจเช็คข้อมูลให้สะอาดก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็จะต้องใส่ prompt เพื่อดูข้อมูลก่อนว่าเขาสะอาดหรือยังใส่ prompt ประมาณนี้เลยนะครับ ช่วยเช็คคอลัมน์ให้หน่อย แล้วก็ลองดูว่ามันมีข้อมูลว่าง มีข้อมูลที่มันแบบขาดไปไหมกรอกไม่ครบไหม หรือมีformat ที่ผิดเพี้ยน รวมถึง outliers แล้ว outliers เนี่ยคือเป็น data หรือข้อมูลที่มันผิดปกติอะเช่นอายุแบบ 9999เงี้ย คือมันผิดปกติไป เราจะต้องตรวจจับเหล่านั้นให้หมดก่อนที่เราจะวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ดังนั้นผมก็จะใส่วิเคราะห์ตัวเนี้ยเข้าไปใน ChatGPT เลย หรือใน AI ที่เราอยากจะทำก็ได้เนาะ Gemini ก็ได้หรือ Claude ก็ได้นะครับ เพื่อตรวจสอบความสะอาดข้อมูลก่อน ออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะมีดังนี้นะ ในช่องของ Age Certification เนี่ยมีข้อมูลหายไปตั้ง 11 ตัวเนี่ย Season หายไป 62 ตัวเห็นไหม คือมีข้อมูลที่แบบเละเทะเต็มเลยนะครับ มีค่าวงค่าว่างอะไรเต็มไปหมดเลย นั่นแสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลมืออาชีพเนี่ยครับจะเข้าไปดูในไฟล์เลย แล้วก็จะใช้โปรแกรม Python หรือว่าโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยในการที่จะทำความสะอาดพวกนี้ก่อน แต่ว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้รู้เรื่องนั้นมากนักเนี่ยเราก็อาจจะขอให้ AI เนี่ยช่วยทำความสะอาดเบื้องต้นให้ก่อนก็ได้เลยนะ โดยผมเนี่ยอาจจะขอให้น้อง AI เนี่ยหรือ ChatGPT ช่วยทำการทำความสะอาด โดยคิดว่าถ้าตัวเองเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนะก็ใส่ prompt อะไรประมาณนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเขียนโค้ดภาษา Python เนี่ยแหละ คอยทำความสะอาดข้อมูลให้นะครับสำหรับใครที่ทำงานด้านวิเคราะห์ข้อมูลอย่างผมเองเนี่ย ผมก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเออเขาทำอะไรโค้ดมันเป็นยังไงเราอ่านออกไงแต่สำหรับพวกเราอ่ะถ้าอ่านไม่ได้ออกมากนักเพราะว่าเราไม่เคยเรียนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาลองดูผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์เนี่ยเขา make sense ไหมมันผิดปกติหรือเปล่านะครับ กรองไปก่อนเบื้องต้นโอเคนะครับ ก็ใช้เทคนิคการ cleaning ข้อมูลคล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลอยู่เหมือนกันเนาะ เช่นว่าการใส่ศูนย์ในกรณีที่ไม่มี session นะ หรือเติมค่ามัธยฐานลงไปอะไรพวกนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันเป็น lower case อะไรพวกนี้ก็เป็นเทคนิคที่เขาพยายามจะปรับมาตรฐานตามเทคนิคนะ ก็ดูผมก็ดูทั่วๆไปแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้เอาแบบเร็วๆ ไม่ต้องดูละเอียดมาก หลังจากที่ข้อมูลเราเนี่ยสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือหนึ่งในหัวใจสำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลไปได้หมดแหละ แต่ข้อมูลที่สามารถจะใช้ประโยชน์ได้เนี่ย มันควรต้องวิเคราะห์ให้กับสิ่งที่เราอยากรู้ ไม่ใช่วิเคราะห์ไป มั่วซั่วไปหมด โดยที่ไม่ได้ตอบคำถามที่มีความจำเป็นต่อธุรกิจของเราเลยนะ ดังนั้นนะครับเราก็จะต้องถามเขานิดนึงว่า เฮ้ย ถ้าเกิดข้อมูลแบบนี้เนี่ย คุณช่วย list 10คำถามหน่อย ว่าคำถามแบบนี้ข้อมูลนี้มันตอบออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับ ลองพิมพ์ถามเขาดูนี่นะครับ ก็ใส่ prompt ประมาณนี้เนาะช่วย list 10คำถามที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ลองกดส่งเข้าไปดูเนาะเหตุที่ผมเนี่ยให้ list คำถามณตอนนี้ไม่ไป list คำถามตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เพราะว่า AI จะต้องรู้การทำการวิเคราะห์เชิงพรรณนาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเขารู้การวิเคราะห์เชิงพรรณนาดังข้างบนเรียบร้อยแล้วอะการคิดคำถามเขาจะตรงจุดแล้วก็แม่นยำมากขึ้นที่เป็นเทคนิคสำคัญที่ต้องทำตามลำดับแบบนี้เลยนะ ที่ผมทำให้ดูนะครับ นี่เขาก็จะออกมาแล้วว่าเฮ้ยคำถามเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ไหมจำนวน movie กับจำนวนโซเนี่ยต่างกันอย่างไร แนวโน้มที่ออกปีฉายจะเป็นยังไง แนวหนังแบบไหนที่พบมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยสูงสุด เราจะได้รู้ว่าคนชอบแนวไหนมากกว่ากัน รวมถึงประเทศผู้ผลิตแบบไหนสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพดีที่สุดเป็นต้น นี่ก็คือเป็น 10 คำถามที่เกิดจากการวิเคราะห์แบบ descriptive analysis ที่ผมได้โชว์วิธีการทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นมาเรียบร้อย ยิ่งถ้าเราทำ descriptive analysis ละเอียดเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เทรนด์นะถามหน่อยว่าเทรนด์เป็นยังไง เหล่านี้คำถามที่น่าสนใจ 10 ข้อนี้ก็จะมีความลึกซึ้ง แล้วก็จะมีมุมมองที่น่าสนใจมากขึ้นนะ ก็ไปลองทำดูก่อน อย่างสมมุติว่าผมดูแล้ว เอ้ย แหมข้อ 7 น่าสนใจนะ อยากจะรู้ว่าความนิยมเนี่ยแตกต่างตาม rate อายุหรือไม่ เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราจะได้ไป target กลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยเราจะทำแนวนี้ออกมาเลย คิดว่าเด็กน่าจะชอบอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นคนที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ น่าจะชอบในแนวแบบนี้ไหม เราก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราตัดสินใจในการสร้างภาพยนตร์ในครั้งต่อไปได้นะครับ เราก็อาจจะบอกว่าเออเราสนใจข้อ 7 นะ ก็ช่วยวิเคราะห์หรือก็ทำสนใจข้อนี้นะครับ ข้อ 7 ผมก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็ช่วยทำกราฟให้หน่อยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ สนใจข้อไหนเราก็ไปเลือกข้อที่เราสนใจได้เลย ถ้าดูแล้วคำถามยังไม่ค่อยน่าสนใจมากก็ขอให้มันสร้างคำถามเพิ่มเติมให้กับเราก็ได้อันนี้ผมขอย้อนกลับมาที่ Claude นะ เพราะว่า Claude เราก็ทำคู่ขนานไปกับ ChatGPT เหมือนกันนะครับ เขาก็วิเคราะห์ในรูปแบบที่ใกล้ๆกันนะ แต่ผมชอบวิธีการวิเคราะห์ของ Claude มากกว่า ก็เลยอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างนี้นะ คือหลังจากที่เราใส่ prompt แบบเดียวกันนะครับ ก็คือหาความนิยมเนี่ยตากหรือไม่นะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นรายงาน dashboard ที่ให้เห็นเลยว่า โอ้ เชิงลึกมากเลยนะครับ ว่า rate แบบไหนน่าจะดีหรือไม่ดีเนาะ รวมถึงมี Key Insight ให้ด้วยก็ถือว่าดีนะสำหรับ Claude นะครับเขาก็จะมี Key Insight ให้เราตลอดเวลาเลย และในหัวข้อถัดมาที่ควรจะต้องมีเลยสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ก็คือตัวที่เรียกว่าเป้าหมายของการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนแรกเนี่ยเราดูข้อมูลแบบพรรณนาพื้นฐานมาแล้วว่าข้อมูลมีรูปแบบอะไรยังไง ข้อที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องวิธีการที่จะเข้ามาดูคำถามไหนที่ดูน่าสนใจจากข้อมูล ตัวขั้นตอนที่ 3 นี่แหละ คือขั้นตอนที่เราได้รู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นเจ้าของอ่ะ ถ้าเราเป็น Apple TV อ่ะ ถ้าเราต้องการจะลงทุนหนังมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ย อะไรคือเป้าหมายที่เราอยากรู้ แล้วจากข้อมูลเนี่ยได้บอกอะไรกับเราได้บ้าง นี่นะครับ ผมก็ใส่ prompt อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เราควรจะลงทุนภาพยนตร์เรื่องต่อไปเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงอะไรจากข้อมูลต่อไปนี้ คือถามไปเลย ถามในเชิงของ strategy ถามในเชิงของสิ่งที่เราอยากรู้อะเรามีข้อมูลเราวิเคราะห์กันพอสมควรแล้วอะจากที่ AI เขารู้แล้วข้อมูลเราขนาดนี้แล้วอะช่วยนำเสนอให้หน่อยว่าเราควรต้องทำอะไรนะครับ เราก็กดส่งเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ AI ในยุคหลังนี้ที่เป็นตัวฉลาดที่สุดประเภท Agentic ทั้งหมด เขาจะรู้เองว่าเขาจากข้อมูลที่เขามีจากการวิเคราะห์ที่ผ่านมา รวมถึงคำถามของเราเนี่ย เราควรต้องวิเคราะห์แบบไหน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนเราจะได้เห็นภาพใหญ่ขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เขาก็จะมาลองดูว่าเออเราน่าจะลองดู investment strategy ในรูปแบบนี้จากข้อมูลที่มีข้างบน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วเขาก็มีการนำเสนอเนาะมีการเรียงลำดับการลงทุนแนวแบบเรียงตาม ROI ให้ด้วยนะว่าเอ้ย tier 1เนี่ยมีความนิยมเท่านี้เท่านี้ในงบประมาณประมาณนี้นะ ก็อันนี้อาจจะมั่วได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ที่เราต้องมาดูเลยก็คือว่าเราดูว่ามัน base มาจากข้อมูลไหม เช่น เพราะลงทุนเพราะว่ามีอัตราการส่วนร่วมสูงสุดคนสนใจดูนะ กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยใช้สตรีมมิ่งเยอะ ดังนั้น Apple TV เนี่ยก็ streaming service นะ คนกลุ่มนี้ใช้เป็นประจำ เหมาะกับพฤติกรรมการดูของเขานะ มีกระแสโซเชียลมีเดียที่สามารถจะสร้างศักยภาพตรงนี้ได้ด้วย ข้อที่ต้องพิจารณาก็คือต้องดูเรื่องของ Market Research มากขึ้น รวมถึงแฟรนไชส์วัยรุ่นที่มีอยู่แล้ว อันดับ 3 เป็นยังไงนะครับ เขาก็จะบอกว่าเออลงทุนเสริมได้ด้วยเทคนิคแบบนี้แบบนี้ อันเนื่องมาจากว่าวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะ อะไรประมาณนั้นมีไทม์ไลน์ดำเนินการให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ นี่เขาก็จากข้อมูลแล้วดูแลหนังวัยรุ่นเนี่ยน่าจะเป็นทางหนึ่งที่ถ้าเราเป็น Apple จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยคะแนนมันดูแนวโน้มว่าถ้าเกิดลงทุนกับหนังวัยรุ่นเนี่ยคิดว่าน่าจะได้รับผลกำไร return กลับมาได้ดีกว่า นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของ AI นะครับ อย่างเราเองก็อาจจะต้องเอาตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วทำ Market Research เพิ่มเติมเพื่อให้มีความแน่ใจมากขึ้นว่าเราจะน่าจะลงทุนไปในมิติใด หลังที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเป็นตัวอักษรเรียบร้อยเป็นตัวเลขเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สั่งให้แชทเนี่ยเขาทำเป็นไดอะแกรมเป็น flow chart เป็น Presentation เนี่ยให้ได้เลย ก็ใส่ prompt เข้าไปแบบนี้นะครับนำข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ที่เราได้พูดคุยวิเคราะห์เข้ามาเนี่ยทำเป็น visualization ให้กับผู้บริหารหน่อย ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนข้อมูลแบบนี้นะครับ นี่ยาวๆแบบนี้ไม่มี insight ไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้น กลายมาเป็น report ที่ทำให้เราเห็น strategy หมดเลยว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ดูสิ เราจะต้องลงทุนอะไรนะ แบบไหนที่จะดีกว่ากันแบบไหนที่ไม่ควรดูนะ พวกประเภท unrated content พวกนี้ไม่ควรลงทุนประมาณไหนน่าจะเหมาะสม แล้วก็ให้ plan implementation เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องมี data scientist มือหนึ่ง แต่ขอให้เรามี AI และเราเข้าใจกระบวนการการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมทำให้ดูเนี่ย ก็สามารถจะทำได้ประโยชน์จากข้อมูลแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึกกว่านี้เหมือนกับนักวิเคราะห์ข้อมูลนะ การทำ data mining การทำ forecasting การทำโมเดล สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้ผมสอนในเชิงลึกมากกว่านี้แบบที่ผมพูดเนี่ย ก็พิมพ์คำว่าสนใจมุมไหนในช่องคอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมก็จะมาลองดูว่าเอ้ยมีคนสนใจเยอะนะ ผมก็อาจจะเชิงลึกลงไปมากกว่านี้ให้อีกได้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนอื่นดูเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าความรู้ยิ่งให้ยิ่งได้สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ